อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Turbine Market ครับ นะครับสถานีกังหันลมเพื่อสังคมยุคใหม่นะครับสดๆนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ เที่ยงครึ่งนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์นะครับอะไรที่เป็นฉุกละหุกนะฮะ อุปสรรคการทำงานก็จะมาตรงเวลานะครับแต่ถ้าจะมี อุปสรรคบ้างนะครับเพราะเราเป็นรายการไลฟ์สดนะครับนี่คือเสน่ห์ของการไลฟ์สดวันนี้ต้องบอกว่าเราใส่แมสมาจัดรายการเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ต้องใส่แมสมาจัดรายการนะฮะเพราะว่าด้วย สืบเนื่องสถานการณ์โควิดนะฮะตอนนี้พิธีกรหลายท่านนะครับก็มาบ้างนะครับไม่มาบ้างก็จะแต่ถ้าไม่มาก็มีเทปให้นะครับอันนี้เข้าใจนะครับเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับบางท่านที่อายุมากแล้วนะครับอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ต้องต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็เป็นกลุ่มเสี่ยงหมดนะไม่ว่าใครที่ไหนก็ก็เสี่ยงทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ Turbine Market นะฮะแน่นอนครับวันนี้ก็จะดักนำเสนอนะครับธุรกิจนะครับแล้วก็ โอกาสนะครับหลายๆอย่างตอนนี้นะครับต้องบอกว่าธุรกิจตอนนี้นะครับที่ผมบอกว่าถ้าจะรอดได้นะครับที่ผม ดูเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าแต่ละสถานที่เนี่ยก็โดนปิดนะครับแล้วก็อย่างร้านอาหารเนี่ย ก็ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวนี่คือสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผมเลยอยากนำเสนอกับธุรกิจ Smile Express ครับ โอ้โหวันนี้ผมมีกระดิ่งมาด้วยนะครับ ธุรกิจ Smile Express คืออะไรนะครับก็คือธุรกิจขนส่งนะครับ โดยแบ่งนะฮะแบ่งเป็น คนที่ใช้นะครับแบ่งเป็นสองแบบรูปแบบนะครับคนที่ใช้ระบบและเปิดแบบหน้าร้านนะฮะแน่นอนครับวันนี้นะครับผู้ที่นะครับขายของออนไลน์อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับท่านสามารถใช้ระบบ Smile Express ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะใช้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะผมมีตัวอย่างนะครับผู้ที่เปิดนะฮะ ร้าน Smile Express ที่อำเภอแหลมสิงห์นะครับจังหวัดจันทบุรี อันนี้นะครับนอกจากจะรับส่งพัสดุหน้าร้านแล้วนะครับ เขายังขายทุเรียนด้วยครับนะฮะเดี๋ยวมีรูปนะครับแหมก็บอกเป็นรูปอย่างดีนะอันนี้คือ ธุรกิจ Smile Express นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเขาขายทุเรียนยังไงนะครับอันนี้เขาทำ เป็นโปสเตอร์นะครับเป็นแบนเนอร์นะฮะอย่างดีเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่นะครับจำหน่ายทุเรียนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะวนไปนะสามสี่รูปวนไปเรื่อยๆกับทุเรียนเดี๋ยวจะพูดวนไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าจัดจำหน่ายทุเรียนในราคาปลีกส่งเห็นไหมฮะ โอ้โหนะครับเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับอืมอืมแชร์แล้วครับ ใครมาเข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้กับอาบิดีนบัลลังก์น้อยน้อยนะครับหนุ่มหน้ามนคนหนองจอกคนนี้นะครับนะฮะก็ทำด้วยหัวใจนะครับตอนนี้เทอร์ไบน์ก็เป็นสถานีใหม่นะครับคนเข้ามาดูก็นิดๆหน่อยๆนะครับใครเข้ามาดูก็ เขียนข้อความมาหน่อยนะครับดูอาบิดีนอยู่อะไรอยู่นะครับก็จัดประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับอ้าวพูดเรื่อง Smile Express นะครับอันนี้เขาเปิดที่อำเภอแหลมสิงห์นะครับจังหวัดจันทบุรีนะคะแล้วเขาจัดจำหน่ายทุเรียนออนไลน์ ท่านฟังไม่ผิดนะฮะ เขาจัดจำหน่ายทุเรียนออนไลน์แล้วขายกันเป็นตันๆเนี่ยนะฮะขายอย่างนั้นน่ะ นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำแบนเนอร์นะครับตัวนี้นะฮะไปโปรโมทตามสื่อต่างๆของ Smile Express แน่นอนครับเรามีทั้ง ไลน์ แอด Smile Express นะครับมีทั้งเพจนะฮะที่คนเข้ามาดูค่อนข้างเยอะตอนนี้นะครับแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวนะครับที่ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับนะฮะหลายๆอย่างนะครับอันนี้นะครับถ้าใครนะฮะดูแล้วสัญญาณเสียงเป็นยังไงแจ้งเข้ามาด้วยเข้ามานิดหนึ่งนะครับนะฮะเราก็อยากรู้ว่าเออสัญญาณเสียงเป็นยังไงนะครับแล้วก็ท่านออกอากาศไปแล้วท่านมีความคิดเห็นยังไงดูแล้วใช้ไหมนะครับอ้าวผมผมมาพูดถึงเรื่อง Smile Express นะครับ Smile Express เนี่ยนะครับ แบ่งเป็นสองรูปแบบนะครับคนที่ใช้ระบบใช้ระบบก็คือนำระบบเราไปใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันเนี้ยระบบตัวเนี้ยคือใช้แล้วต้องทำยังไงก่อนนะครับก็คือแจ้งที่แอดมินมานะครับแจ้งที่แอดมินมาและแอดมินก็จะเปิดรหัสโค้ดให้นะครับแล้วท่านก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยแล้วเป็นลิงก์นะครับไม่ต้องไป ลงโปรแกรมอะไรต่างๆนานาแล้วเปิดลิงก์เปิดลิงก์เข้าไปเป็นกึ่งกึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ ใช้งานได้เลย นะครับนี่คือ ระบบ Smile Express นะฮะแล้วก็คนที่เปิดหน้าร้านนะครับก็คือตอนนี้ ก็ไม่เก็บค่าแฟรนไชส์เหมือนกันนะครับก็ไม่เก็บนะ นะฮะท่านเวลาท่านเปิดท่านมีร้านอยู่ติดถนนที่ชุมชนนะครับไม่ใช่ก็อยู่แอบแอบซ่อนๆเนี่ยก็มีใครเห็นนะอยู่ติดถนนหรือว่าในหมู่บ้านที่มีคนเห็นนั่นนะครับท่านก็เอาป้าย Smile Express ไปติดนะครับโดยเรามีฝ่ายออกแบบให้นะครับแล้วก็ลงทุนละกันนะครับเพราะเราไม่ได้เก็บค่าแฟรนไชส์อะไรนะครับ ก็แจ้งเรามาเปิดรหัสโค้ดหรือท่านตอนนี้มีมาดูงานหนองจอกก็มาดูนะครับก็มาดูงานเราได้นะครับที่เคาน์เตอร์นะครับก็มาดูว่าเออเขาใช้อะไรบ้างอะไรฮะแต่ท่านมีคอมแล้วก็ไม่ต้องซื้อเครื่องปริ้นแล้วก็ไม่ต้องซื้อสแกนเนอร์ซื้อตัวสแกนก็ไม่ต้องซื้อปริ้นใบเสร็จมีแล้วก็ไม่ต้องซื้อเคาน์เตอร์มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าไหนไม่มีนะก็ซื้อเท่านั้นเอง นะฮะลงทุนรวมๆก็ไม่ถึงหมื่นถึงสามหมื่นบาทก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านมีหรือไม่มีสินค้าอะไรนะครับขอบคุณคนที่ดูในทาง TikTok ด้วยนะครับนะฮะสนใจสมัยโปรติดต่อมาได้นะครับนะครับวันนี้ก็สองช่องทางเลยนะครับที่เพจ Turbine Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok สมัยโปรนะครับรวบรวมสองช่องช่องทางนะครับเพื่อเอ่อ ให้กระจายก็เรียกว่ากระจายโอกาสให้ทุกคนได้เห็นโอกาสนะครับผมเชื่อว่าถ้าใครมาดูเนี่ยนะครับก็จะเห็นโอกาสละนะครับเห็นโอกาสในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเห็นโอกาสในสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับกับ Smile Explode นะครับวันนี้นะครับถ้าใครอยากกินทุเรียนนะครับวันนี้เดือนรอมฎอนอยู่นะฮะเอามาละศีลอดได้นะครับสั่งได้เลยนะครับสั่งมาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อ สวนนะชาวสวนให้ส่งถึงท่านนะผมไม่ได้อะไรนะครับก็คือว่าเขาใช้ระบบ Smile Explode นะครับผมก็เขาเรียกว่าช่วยโปรโมทให้นะครับรับรับประกันได้ว่าระบบของเรานั้นด่วนถูกง่ายนะครับ ด่วนถูกง่าย ด่วนถูกง่ายแหมผมมีกระดิ่งด้วยวันนี้พัฒนาการนะครับขั้นสูงนะครับนะครับเอ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปต่อนะครับต้องต้องขอขอบคุณนะครับ บางชาลีดีเด็ดนะครับวันนี้นะโหคือบางชาลีดีเด็ดนะเขาทำรายการ คืนหมาหอนทุกสองทุ่มนะครับผมก็เป็นแฟนรายการแล้วก็ไปแชร์สามแชร์นะครับให้กับเขาเนี่ยนะครับเขาก็ให้ สบู่ผมมา แน่นอนครับวันนี้นะครับ ถ้าใครแชร์ผมแค่หนึ่งแชร์แจ้งมาที่แอดมินผมจะส่งสบู่ ของรายการคืนหมาหอนเนี่ยส่งให้ต่อนะครับให้ท่านหอมด้วยนะฮะ โอ้เริ่มติดครับไม่ให้ดีกว่าไม่ให้แล้ว เอาไว้ใช้เอง <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ เดี๋ยวอื่นเอาอื่นเดี๋ยวอื่นให้แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเอาอื่นให้ นี่เออเอาอันนี้ให้เอาอันนี้ให้ เอาอันนี้ให้ดีกว่านะครับใครไลค์อันนี้โอ้แต่นี้มันแพงนะอันละเจ็ดร้อย วันนี้ขอสามแชร์ แชร์ที่ไหนก็ได้นะครับที่ท่านแชร์ได้นะครับอยู่ตรงไหนท่านแชร์ได้ท่านเอาเนี่ยที่กันน้ำไปเลยนะครับเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับคือเขาให้มาขายแหละแต่เราก็อยากเอามาแจก <laughs> เอามาแจกดีกว่าไม่ต้องขายละนะฮะคือที่กันน้ำอย่างดีโทรศัพท์ตอนนี้หน้าฝนแล้วนะครับใครที่ใช้โทรศัพท์อยู่ตัวนี้จำเป็นนะบางทีเครื่องนึงก็เป็นหมื่นนะครับนะฮะมันแพงนะครับไม่ใช่บาทสองบาทนะครับก็วันนี้นะครับ แชร์เพียงแค่สองสามแชร์แหละเอาไปเลยนะครับที่ นี่ <laughs> ซองใส่ ซองใส่โทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างดีนะครับอันละเจ็ดร้อยบาทขอแค่สามแชร์นะขึ้นผู้แชร์แล้วก็บอกผมมานะครับขึ้นผู้แชร์แล้วก็แจ้งมา มีแค่รางวัลเดียวนะ <laughs> วันละรางวัลนะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับตอนนี้สถานีนะฮะยังไม่มีอะไรได้อะไรนะครับแจกประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยใช้งานดีด้วยนะครับเพียงแค่นี้ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นะฮะเนี่ย นี่อย่างนี้ฮะเนี่ยฮะแล้วก็แขวนคอตรงเตงตรงเตงนะครับเอารูปท่านรูปแฟนรูปใครก็ได้ไว้ตรงนี้ สามแชร์เอาไปเลยครับมูลค่าซองใส่มือถืออย่างดีนะครับนำเข้าอย่างดีเจ็ดร้อยบาทหนึ่งรางวัลนะครับใครดูก่อนแชร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดส่งด้วยระบบสมัยโพสนะให้นะครับส่งเขาเรียกว่าร่วมสนุกปุ๊บเอารางวัลไปปั๊บเลยครับ อ่าเป็นไงครับ โอ้โห ผมนี่ใจปล้ำจริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็น เอ่อของสัมมนาคุณนะครับของเอ่อท่านเจ้าของเนี่ยนะครับ <laughs> สถานีสตูดิโอนะครับที่เราทำการนะถ่ายทำกันอยู่นี่แหละครับนะครับ ฟาร์มาดีนะนะครับเดี๋ยวผมจะพูดพูดพูดแล้วกันก่อนเรื่องไก่นะครับเดี๋ยวก็จะมีพูดล่างต่อไปเรื่อยนะครับนะครับคุณผมเรียกว่าอามีนนะครับเขาก็อนุเคราะห์มานะครับให้กับแฟนรายการนะครับ Turbine Channel เจ็ดร้อยบาท สามแชร์เท่านั้นนะครับ ขึ้นสามแชร์เอาไปเลยครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรสดๆนะมีคนโทรมาในรายการนะครับสดๆครับบางครับ เดี๋ยวบางสักครู่ได้ได้ไหมบางผมไลฟ์สดในทีวีอยู่ ผม <laughs> เห็นเป็นบางเนี่ยรับสายเนี่ย <laughs> โอเคจ้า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 ครับครับ ก็ บางมัดนะครับที่อยู่ตลาดเก่านะครับตลาดเก่าพนัสโทรมาถามข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับว่าทุเรียนนะนะที่เห็นผมเมื่อกี้นะก็โทรมาเลยนะครับก็เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้อันเนี้ยผมไม่ได้อะไรนะครับนะครับไม่ได้มาขายแต่เป็นการแนะนำเฉยๆว่าผู้ที่เปิดสมัยโพสเนี่ยอันนี้คือโอกาส ถ้าท่านสินค้าดีแล้วนะครับท่านมีขนส่งที่ดี นั่นเป็นโอกาสของท่านเห็นไหมฮะ ออกอากาศไปแป๊บเนี่ยคนโทรมาแล้ว นั่นคือแล้วก็ก็ขายก็เป็นตันๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับเงาะมังคุดหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแห้งต่างๆนานานะครับหรือจะเป็นสินค้าแปรรูปนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆนานาเนี่ยท่านก็สามารถเอาระบบ Smart Explode ตัวนี้นะครับไปใช้ได้อ้าวสามแชร์ใครแชร์มาแล้วครับบอกด้วยนะครับ บอกผมด้วยนะฮะ Turbine Market วันนี้จัดแบบยาวๆกันไปเลยครับ อ่าคือนะวันนี้ฉลองสตูดิโอใหม่นะครับอ้าวพูดถึงนะครับการขายนะฮะ Smart Explode ผมมีอีกเว็บไซต์หนึ่ง Market Page นะครับเว็บ DealDeen เนี่ยจะมีรูปนะครับ เว็บ ดีลดีน ดอท คอม ใกล้เสร็จแล้วไม่เกินอีกประมาณสองเดือนใครมีสินค้านะครับอยากลงขายนะฮะเตรียมตัวเตรียมใจนี่นะครับ เว็บ ดีลดีน ดอท คอม เว็บฮาลาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้นะครับใครเตรียมตัวนะฮะ มีสินค้าอะไรอยู่นะครับผมนะครับตั้งใจนะครับบริษัทปิญญาฟาร์มมาร์เก็ตติ้งตั้งใจอยากจะเป็นเซลล์ให้กับประเทศไทยของเรานะครับใครผลิตเขาเรียกว่าถ้าไม่ต้องมีโรงงานนะฮะท่านอยู่ที่บ้านท่านทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ท่านถนัดนะครับแล้วท่านก็มาลงขายในเว็บดิวดีนเดี๋ยวเว็บตัวนี้จะอาสาขายให้ท่านเองเอาเป็นว่าท่านอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับท่านก็มีสินค้าส่งออกได้ เอาอย่างนี้นะครับ นะครับแล้วก็เว็บเราเนี่ยการันตีนะครับด้วยเราไม่เอาของฮารามนะครับเราไม่เอาของที่ผิดหลักศาสนาอิสลามมาจัดจำหน่าย นะครับทุกอย่างต้องฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนี่คือเว็บแรกนะครับแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วหัวฟูๆนั่นน่ะก็สกัดมาจากตัวผมนะฮะ เป็นมิสเตอร์ดิวดีน <laughs> เนี่ยเหมือนไหมฮะเหมือนนะนะครับมิสเตอร์ดิวดีนนะฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อธิบายคำว่า Marketplace นะครับบางท่านเอ๊ะมันคืออะไรมันคือเว็บไซต์ขายของอะไรนะครับถ้าท่านเคยสัมผัสถ้าท่านเคยได้เห็นนะครับเว็บไซต์พวกนี้นะครับอย่างเช่น Lazada นะครับ Shopee นะครับ เจ ดี อ่า Center นะครับพวกต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งเว็บใหญ่ๆอย่าง alibaba ดอท คอม พวกนี้คือเว็บ Marketplace ทั้งสิ้น นะครับแล้วก็เทรนด์ตอนนี้นะครับคนกำลังโหมกระพือกับเว็บไซต์ตัวนี้อย่างมากนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นโอกาสเหมือนว่าตอนนี้เป็นยุคโควิดทุกคนนะครับไม่สามารถนะครับจะออกไปซื้อออกไปชุมนุมเห็นห้างสรรพสินค้าไหมตอนนี้ คนบางตามากคนกลัวโรคกันแล้วก็โควิดเนี่ยนะครับมันจะอยู่กับเราอีกเป็นปีผมยืนยันนะครับอีกยาวนานนะครับแล้วก็วัคซีนนะครับก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้หรือไม่ได้เรายังไม่รู้เลยนะครับคนไทยต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้นะครับเผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็นเอาล่ะนี่คือการทดสอบแล้วกันอย่าไปคิดอะไรมากนะครับแต่วันนี้นะครับท่ามกลางวิกฤต ที่เต็มไปหมดนะครับผมบอกว่าวิกฤตมันก็มีโอกาสนะครับเตรียมตัวนะครับแท็กผมมาล่วงหน้าได้เลยท่านมีธุรกิจอะไรก็ตามนะครับเราจะบล็อกเอาไว้แล้วของเราง่ายนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังทำเข้มงวดเข้มข้นนะครับเพื่อให้เสร็จภายในสามเดือนตอนแรกบอกปีหนึ่งผมไม่ไหวนะขอแค่สามเดือนเอาให้เสร็จ เป็นอย่างนี้DealDeen นั่นคือเว็บไซต์ Marketplace แล้วเรามีสมัยโพสในการขนส่งท่านคิดนะครับนี่คือการทำงานแบบเป็นระบบ เป็นระบบเป็นระเบียบนะครับ ขายไวส่งไวนะฮะไม่ใช่ขายได้อีกเจ็ดวันนะครับ ไปส่งบางทีของแปรรูปหรือของอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็เสียหายก่อนแล้ว วันนี้นะอยากให้ทุกท่านเห็นโอกาสนะฮะกับเว็บไซต์DealDeenนะครับครั้งแรกกับ Turbine Market ตรงนี้นะครับก็จะมาก่อนเลยนะครับจะมาประเดิมก่อนเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยของรายการต่างๆนานาที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็น The Muslim World นะครับแล้วก็สุขภาพดีโพเทนดิมตรงนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ในสภาวะ วิกฤตนะฮะวิกฤตของโควิดเดี๋ยวมันมีทางออกนะครับแล้วก็จะมีรายการ อย่างเช่นของดีเจโยนะครับคนหลังไมค์อันนี้น่าติดตามเหมือนกันนะครับแล้วก็คุณอุสมาอุ่นแอบเขาเรียกว่าเป็นซุปตาแห่งวงวงการ วงการ น้ำชา <laughs> วงการการกุศลนะ นะฮะเดี๋ยวจะมีนะครับงานสุเหร่าเนี่ยนะครับจะมีท่านอุสมาอุ่นแอบรักเธอทั่วไทยแล้วก็ ทนายประกรณ์นะครับทนายฝีปากกล้านะครับที่รักความยุติธรรมก็อยู่กับเรานะครับหรือการเกษตรนะครับก็อยู่กับเรานะฮะอันนี้คือรายการคุณภาพของ Turbine Market Turbine Channel เนี่ยนะครับจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผู้ติดตามในเพจ สองพัน กว่าใน YouTube ก็ สองพัน กว่านะในเวลาไม่เกินสองเดือนเนี่ยนะครับผมถือว่ามันสูงมากแล้วก็ เราจะก้าวนะครับไปสู่ สถานีที่เป็นชั้นนำในอนาคตผมยืนยันนะฮะว่าเราทำได้ เอานะครับและอีกหนึ่งธุรกิจที่อยากแนะนำจริงๆเลยนะครับก็คือธุรกิจไก่ต้องบอกอย่างนี้ผมเองนะครับทำบริษัทเป็นเนฟาร์มมาร์เก็ตติ้งมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อมาทำการตลาดให้กับฟาร์มมาดีนะนะครับและตัวตัวผมเนี่ยคือทำเกี่ยวกับธุรกิจไก่นะครับไก่สดเนี่ยนะครับมาก็เกือบยี่สิบปียี่สิบกว่าปีนะครับอันนี้ตอนนี้อายุเอ่อไม่อยากบอก <laughs> ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ ทายถูกเดี๋ยวเอาสบู่ไปอ่ะตัดใจเลย <laughs> ไม่ต้องทายนะครับทายไม่ถูกหรอกนะฮะไอ้ดูหน้าเต็มๆนะเห็นความหล่อเหลา <laughs> สี่สิบสามแล้วครับผมขายไก่มาตั้งแต่ผมอายุยี่สิบเอ็ด กี่ปีแล้วฮะยี่สิบสองปี ผมตั้งแต่ละอ่อนละอ่อนนะผมออกส่งไก่นะครับเป็นตั้งแต่เอ่อเป็น แบกหามทางไก่ขายวันละสิบยี่สิบโลหิ้วไก่นะครับไปขายตามแม่ค้าไก่ย่างบอกเอ่อพี่พี่เอารับไก่ผมไหมนะครับผมมีไก่มาส่งส่งตามร้านส้มตำเนี่ยนะครับนะฮะจนเดี๋ยวนี้ส่งวันละ เจ็ดถึงแปด ตันนะครับนะด้วยสภาวะโควิดก็ไม่ได้ส่งเยอะอะไรตอนนี้เริ่มลดลงลดนิดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าสิ่งนี้เสร็จที่ที่ผมคิดไว้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ายอดกระจายแน่นอนนะครับเราจะเปิดช็อป เอ็ม เอฟ เอ็ม Shop ท่านฟังไม่ผิดนะฮะ เอ็ม เอฟ เอ็ม Shop เนี่ยมันคืออะไร ช็อปที่รวมสินค้าไก่สด เนื้อสดนะครับนะอาจจะเป็นของทะเลด้วยแล้วก็สินค้าแปรรูปไว้ในที่เดียวกันการขายคืออะไรครับขายผ่านแอปพลิเคชัน ขายผ่าน Delivery ไปส่งตามบ้านเลยนะครับ แล้วเราจะเปิดโอกาสยังไงครับเราไม่ได้ขายของเราอย่างเดียวนะครับ ผมอยากให้พี่น้องนะครับที่ร่วมธุรกิจกับเรานะครับเพื่อเขาเรียกเอาไก่กับผมอยู่เนี่ยต่างๆนานาอยู่เนี่ยนะครับมาร่วมกันทำนะครับผมตั้งใจให้จะสักหนึ่งตลาดต่อหนึ่งตัวแทนแต่ตลาดที่ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ดูพื้นที่นะครับให้เป็นตัวแทนและเรามีระบบขนส่งอ่ะเข้าไปให้ ถ้าท่านยังนึกไม่ออกนะครับผมจะทำยังไงท่านคิดถึงพวก Grab Foodpanda พวกเนี้ย นะฮะคือพวกเนี้ยนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่เราจะเป็นลักษณะของการขนส่งฮาลาลเราไม่ส่งที่ของฮาลาลนะครับคือเราก็เป็นระบบขนส่งฮาลาลร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่ผมเคยบอกตั้งนานแล้วนะครับอันเนี้ยเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าบริษัทเบนฟาร์มาร์เก็ตติ้งตอนนี้นะครับร่วมมือกับบริษัท Skyfox ถ้าท่านงงว่า Skyfox นี่คืออะไรนะครับนั่นคือบริษัทที่ดูแลระบบพวก จี พี เอส ผ่านดาวเทียม นะฮะแล้วเราผ่านตัวไหนครับผ่านไปทาง เอ ไอ เอส นะครับคือตอนนี้และ ทดลองระบบอยู่นะครับใครที่ไปแถวนครปฐมนะครับจะมี ลูกค้าเรานะครับที่เปิดจุด drop Smart Express อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมชื่อคุณเจตนะครับเขาก็เอาระบบตัวนี้ ไปใช้ในรถกระบะนะครับคือคุณเจตเนี่ยเขาส่งข้าวจากนครปฐมไปจังหวัดตากนะครับแล้วเขาก็ต้องการเช็คระยะเช็คการขับเช็คคนขับนะครับว่าโอเคส่งตรงเวลาไหมขับเกิน กิโลที่ตั้งไว้ไหมมันตั้งได้นะครับ แม้กระทั่งมือถือดับมันส่งดาวเทียมมาดังตึ้งเวลาเราขับก็เรียกว่าขับเร็วเกินที่ตั้งระบบไว้ นะครับแล้วก็มีการเซ็นรับมีอะไรอย่างชัดเจนนะครับนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากบอกก็คือเรามีระบบการจ่ายสตางค์เราใช้ Pay Solution นะครับเป็นระบบจ่ายสตางค์ที่สามารถแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศได้นะครับเป็นระบบระดับโลกเข้ามา support นะครับเวลาท่านจ่ายเงินปุ๊บนะครับแล้วมันก็จ่ายตังค์เข้ามาในระบบ นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับกับ เอ็ม เอฟ เอ็ม Shop มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปคุยกับโรงงานแปรรูปนะครับเรื่องไก่ไม่ใช่ปัญหาแล้วเป็นเรื่องที่ standard เป็นเรื่องที่ผมทำอยู่แล้วตอนนี้เกี่ยวกับโรงงานแปรรูปผมก็ร่วมกับนะครับยีเฮม ไอ บี เอฟ อิบราฮิมฮาลานฟู้ดนะครับอันนี้นอกจากจะเรื่องแปรรูปแล้วยังมีเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับทำร่วมกันอยู่เดี๋ยวจะมาบอกบุญกันนะครับเดี๋ยวเร็วนี้ผมอยากจะทำเกี่ยวกับ ที่วากัฟนะครับที่เกาะสีชังนะฮะอันนี้พูดนิดหนึ่งนะครับที่เกาะสีชังเขา กำลังต้องการที่ดิน นะครับให้กับพี่น้องนะครับที่อยู่ในเกาะสีชังเพราะว่าตอนนี้ใครที่ เสียชีวิตนะครับต้องนำมายัดเนี่ยขึ้นฝั่งนะครับโอ้โหโอ้โหแล้วก็พี่น้องมุสลิมกว่าร้อยกว่าตอนนี้เกือบสองร้อยแล้วนะครับต้องข้ามฝั่งนะครับไปฝังบนฝั่งโอ้โหซึ่งทุลักทุเลนะฮะคือผมไปเองเลยนะครับเดี๋ยวเทปเทปหน้าเนี่ยจะทำคลิปมาให้ดูด้วยนะครับนะฮะก็คือลำบากนะฮะลำบากมากนะใครบริจาคได้เลยนะครับเห็นเห็นก็ว่าหน่วยละสองร้อยบาทเองนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปมีอะไรให้บอกบุญทุกท่านนะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องมุสลิมนะอันนี้คนต่างศาสนิกก็บริจาคได้นะครับนะครับทำหลุมศพคือกูโบนะครับหรือสุสานมุสลิมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือต่างศาสนิกผม ทำได้ผมเชื่อทำได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มีบริษัทที่รู้จักกันนะครับก็จะไปบอกบุญทุกท่านทำไม่ทำไม่ได้ซีเรียสนะครับหน่วยละสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าเขายังขาดเงินอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท หนึ่งล้านสองแสนหรือสามแสนเนี่ยนะครับเขามีเงินทุนในมูลนิธิ เพื่อการศึกษาการศรัทธาและจริยธรรมนะครับมูลนิธิเนี่ยนะครับก็เป็นต้นโผนะครับในการ รับบริจาคนะครับแล้วผม ก็เชื่อว่านะครับนี่ก็เป็นบอกบุญเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นส่วนนะส่วนบุญส่วนหนึ่งนะครับยิ่งเฉพาะเดือนรอมฎอนนะครับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนอันประเสริฐนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับผมเองก็ บวชด้วยนะครับก็การพูดอะไรเนี่ยมันก็จะช้าไปกิ๊กหนึ่งนะมันจะช้าไปหน่อยเดือนก็สังเกตผมนะผมจะพูดเออนิดเดียวฮะถ้าถ้าเดือนไหนเดือนปกตินะครับหมายจะพูดร่อนเลยนะฮะปุ๊บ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 ทำไหลไฟดับอันนี้มันจะมีลาลานิดๆนะครับการพูดเนี่ยเหมือนการวิ่งนะ บางคนบอกพูดนั่งพูดเฉยๆไม่เหนื่อยพูดเหนื่อยนะ นะครับมีเหงื่อออกนะนะครับมันเหมือนการออกกำลังกายนะครับการพูดเนี่ยนะฮะ ผมเองก็นามสกุลบัลลังก์น้อยน้อยน้อยนะครับถ้าใครรู้จักผมเนี่ยก็เป็นว่าเป็นต้นตระกูลนะครับทั้งตระกูลนะก็มีเป็นนักพูดนะฮะถ้าที่ผมจำความได้ก็มี ครูเซมอาจารย์กอเซมบัลลังก์น้อยเป็นลุงผมนะครับฮายีซิรอจุราชเนี่ยนะครับก็เป็นน้าชายนะครับผมเองก็เป็นหลานนะฮะก็คงจะ มารุ่นผมเนี่ยนะครับก็จะสืบทอดต่อไปนะครับพูดจ้อยจ้อยจ้อยอย่าให้เห็นไมค์ฮะ คือ ประเภทว่าบัลลังก์น้อยนี่อย่าให้เห็นไมค์เด็ดขาด จับไม่เลิกแล้วจับนี่พับเลยฮะเอ้าสามแชร์ได้นะคุณละไมครับว่าแชร์หรือยังครับถ้าแชร์แล้วเอาไปเลยครับนะฮะเจ็ดร้อยบาทนะครับ ผมส่งให้หลายชิ้นแล้วนะครับเจ็ดร้อยบาทเอาไปเลยนะครับคุณละไมว่าไงนะครับดูอยู่นะครับนี่ขายน้ำพริกด้วยนะครับขายน้ำพริกขายอะไรของแกอยู่นี่จะทำช็อปของแกอยู่นะครับอันนี้ไปขายไส้กรอกหมูผมก็เลยพูดไม่ค่อยได้ <laughs> เป็นเพื่อนในเฟซกันนะครับนะเพื่อนในเฟซกันนะครับก็แชทกันมาคุยกันมาครับผมไม่ซีเรียสสบายๆนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวน้องวันนี้โหลดโหลดโหลดของทั้งทูตแล้วนะโอเคเดี๋ยวติดตามนะต่อไปรายการ The Muslim World นะครับกับ อดีตท่านทูตพาณิชย์ประจำตะวันออกกลางต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับดูเถอะนะครับบางคนบอกโอ้ยมันไกลตัวไปดูทำไมตะวันออกกลางที่ประเทศไทยต้องบอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรที่ไกลตัวแล้วนะครับการค้าขายนะยิ่งทุกวันนี้นะครับมัน global นะครับท่านทำในบ้านของท่านเนี่ยมันสามารถขายไปอีกฝั่งหนึ่งของโลกได้นะครับก็ผ่านแพลตฟอร์ม ดีลดีน ดอท คอม อย่างนั้นนะครับแต่ผมให้ท่านอยากให้ท่านได้รับรู้ว่าทางตะวันออกกลางเนี่ยเขาคิดยังไงเขากินอะไรกันเขาความเป็นอยู่ยังไงนะครับเขาคิดยังไงกับประเทศไทยนะครับอันเนี้ยสำคัญผมถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าไม่มีรายการไหนเขาจัดนะครับมีที่สถานี Turbine Channel เท่านั้นที่มีเรื่องพวกนี้นะครับเราเป็นสถานีที่โอเคล่ะภาพรวมคือสถานีมุสลิมล่ะนะครับแต่นะครับเราก็วาไรตี้นะครับอย่างเราเชิญดีเจโยสุริโยพินโยซึ่งเป็นพี่น้องชาวชาวพุทธเนี่ยก็มาจัดนะฮะ เราเปิดกว้างทุกๆอย่างนะครับเราก็เรียกว่าเราก็ไม่มีการสอนศาสนาหรอกนะครับเราเป็นสถานีธุรกิจสังคมและวาไรตี้นะครับอย่างรายการมิสดีเอ็กโชวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะผมจะพาทุกท่านไปเที่ยว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองอย่าเพิ่งลุกไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาต่อกันอีกช่วงบ่ายๆนะครับอ้าววันนี้สมควรแก่เวลานะครับอ่าเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะกับรายการ The Muslim World นะครับวันนี้ผมอาบิดีนบัลลังน้อยน้อยน้อยนะครับขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีสวีดัตแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ